สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าแรงงานกัมพูชาในโรงงานถูกนายจ้างเลิกจ้างกระทันหันกว่า สองร้อย คน และไม่มีค่าชดเชย เพราะส่วนใหญ่เป็นสัญญาจ้างชั่วคราวรายวัน โดยมีรายงานจากคนในกัมพูชาอีกว่า สัญญาจ้างงานขึ้นอยู่กับนายจ้าง การต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาเป็นสิทธิ์ของโรงงาน ห้ามเลิกจ้างก่อนหมดสัญญาหรือหลังจากต่อสัญญาแล้ว เพราะอาจเป็นไปได้ว่าโรงงานดำเนินงานได้ไม่ดีหรือไม่มีคำสั่งซื้อ หากไม่ปล่อยคนงานออกไป โรงงานจะขาดทุน เราควรเข้าใจจุดนี้ ที่สำคัญ หากเลิกจ้างก่อนหมดสัญญา จะมีการคิดค่าแรง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมาย
នេះបងប្អូនអើយតកែដល់កងត្រាហើយគេប្រឈប់ដល់កងត្រាហើយគេប្រឈប់បងប្អូនជួយមើលរោងចក្រនេះអូនេះបងប្អូនរោងចក្រអើយនេះអាតកែដល់កងត្រាហើយគេប្រឈប់អស់ហើយហើយដល់កងត្រាហើយគេប្រឈប់ឥឡូវគេលេងធ្វើលេងអីហើយលេងអាណាដល់កងត្រាហើយគេប្រឈប់ដល់កងត្រាហើយគេប្រឈប់ចឹងមួយថ្ងៃបួនណា។
โอ้โหนะครับพี่น้องเนาะคนเขมรนะอยู่ดีๆเขาไม่ชอบนะพี่น้องทำงานในไทยได้เงินเดือนดีๆเนาะมีเงินเดือนให้นะพี่น้องเขาไม่ชอบเขาเชื่อพังผู้นำนะพี่น้องสุดท้ายก็ตกงานนะพี่น้องเพราะว่าทางฝั่งเขมรเนี่ยไม่ได้มีงานรองรับเยอะขนาดนั้นตกงานมากกว่าสองร้อยคนนะพี่น้องที่นายจ้างก็เป็นนายจ้างจีนนะพี่น้องซึ่งแตกต่างจากนายจ้างไทยอย่างชัดเจนนะพี่น้องถ้านายจ้างไทยเนี่ยทำงานในประเทศไทยคือจะมีรายได้ที่มั่นคงคุณไม่ยอมรับเนาะคุณไม่อยากได้เนาะคุณอยากได้นายจ้างที่อยู่ในบ้านคุณแต่กลับกันนะพี่น้องไม่ใช่นายจ้างเขมรแต่เป็นนายจ้างจีนเนาะซึ่งพูดคนละภาษากับเขมรนะพี่น้องสุดท้ายวันนี้นายจ้างจีนไม่เห็นหัวเจ้าของแผ่นดินนะพี่น้องไม่เห็นหัวคนเขมรที่บอกว่าเนี่ยอยู่แผ่นดินเขมรแต่คือนายจ้างจีนเอารัดเอาเปรียบนะพี่น้องไล่ออกนะไม่มีเงินชดเชยไม่ได้มีบอกว่าจะเลิกจ้างนะพี่น้องไล่ออกกระทันหันเลยเนาะเลิกจ้างกระทันหันคือสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้บ่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรเองนะพี่น้องเพราะว่าทางฝั่งลาวกับทางเขมรเนี่ยมันไม่ได้มีหน่วยงานที่จะมาเกี่ยวข้องรองรับนะเพราะฉะนั้นคือเหตุนี้คือบอยศเชื่อนะว่าเป็นฟ้าลิขิตนะที่คุณทิ้งนายจ้างไทยนะเพื่อจะไป แอล ดี นะกับงานที่เขมรเหมือนจะบอยเนาะอินฟูหลายๆคนเชิญชวนนะบอยศอยากให้คุณไปทำงานกับอินฟูนะไปลองดูว่าเขาจะมีงานให้คุณไหมนะแน่นอนว่าคุณทำงานแบบนี้เนาะคุณตกงานแบบนี้ไม่มีใครชดเชยให้เนาะไปทำงานก็เป็นทำงานชั่วคราวเนาะเขาจะไล่ออกวันไหนก็ได้วันนี้ก็คือวันสุดท้ายนะเพราะทำงานไม่กี่เดือนนะพี่น้องก็โดนไล่ออกมากกว่าสองร้อยคนนะซึ่งแรงงานเหล่านี้ล้วนแต่ทำงานในประเทศไทยทั้งหมดนะพี่น้องทำงานในประเทศไทยทั้งหมดที่มีรายได้มั่นคงแล้วแต่เสื้อพังผู้นำเนาะเสื้อพังท่านสมเด็จเดโชฮุนเซน ที่ลากลับบ้านเนาะก็เพราะว่าคิดว่าจะมีรายได้ที่ดีเนาะแต่สุดท้ายก็บาปกรรมตามสนองแล้วนะพี่น้องที่บอกว่าเนี่ยจะไปรับเงินนะเงินนับเงินเดือนอยู่ทางฝั่ง เขมร เยอะๆเนาะวันละห้าร้อยบาท แต่ว่ามากกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไป เพราะวันนี้มีคลิปนี้ออกมาก็ทำให้เห็นแล้วว่าการที่เลือกผิดนะพี่น้องก้าวขาผิด คิดออกไปแล้วไม่สามารถกลับเข้ามาได้นะไม่สามารถที่จะกอบโกยนะเงินที่ประเทศไทยให้อยู่ทุกๆเดือนเนี่ยได้เหมือนเมื่อก่อน วันนี้คือได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าในการที่เจอบทลงโทษแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสแน่นอนนะพี่น้องคือมันเป็นอีกหนึ่ง เหตุการณ์นะพี่น้องที่คนกัมพูชาบางคนอินฟูเนี่ยไม่ยอมรับความจริงว่าเนี่ยเขมรเนี่ยไม่มีงานนะ ถามว่างานที่ได้เงินเยอะถ้ามันมีทุกคนเขาเขาไม่ดันด้นนะพี่น้อง เขาไม่ดันด้นมาทำงานในประเทศไทยนะ เขาคงทำงานที่เขมรเองแต่นี่มันไม่มีงานเนาะ ไม่มีงาน ไม่มีเงินเนาะ เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เขาก็เลยตัดสินใจนะเข้ามาทำงานในประเทศไทยบางคนเสียเงินเสียทองนะเพื่อจะ หารายได้นะ เพื่อจะมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้จุนเจือครอบครัวได้เพราะฉะนั้น ในการที่ พวกนี้โดนไล่ออกเนาะแต่ว่าพวกนี้ไม่มีงานทำ ไม่ได้ ขึ้นโดยคำสั่งอย่างเดียวก็ขึ้นกับความโง่ด้วยนะพี่น้องขึ้นกับความโง่ด้วยที่ เชื่อฟังเนาะฮุนเซนทั้งที่ก่อนนั้นนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีงานเนาะแต่ว่าเลือกทิ้งนายจ้างไทยบยศก็เชื่อนะว่าก็เป็นบทลงโทษจากฟ้าดินนี่แหละนะพี่น้องจากเวรกรรมที่ทิ้งนายจ้างไทยนะจะไปเอาดีที่เขมรนี่แหละแต่สุดท้ายคือสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับตัวเขานะพี่น้องสิ่งเหล่านี้ เขาได้รับเลยนะ สิ่งที่เขาทำร้ายน้ำใจนายจ้างไทยที่ให้โอกาสเนาะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนเขมรแต่คนเขมรพี่น้องไม่เลือกที่จะเก็บไว้ ไม่เลือกที่จะ ดูแลน้ำใจของนายจ้างไทยที่ให้โอกาสนะที่ให้ความหวังวันนี้ เขมรกลับไปบ้านฝั่งทลายมากกว่าเดิมนะพี่น้องโดนไล่ออกกระทันหันนะไม่ได้มีเงินเดือนชดเชยให้นะพี่น้องไล่ออกหน้าด้านๆเลยเพราะคุณหมดประโยชน์แล้วก็ไล่ออกนะพี่น้อง ซึ่งแน่นอนว่าคนจีนเนี่ยกับคนไทยเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะพี่น้องนะที่เป็นคนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะภาษาคนละภาษานะพี่น้องเนาะกับเขมรในเขมรก็ พูดอีกแบบนึงจีนก็พูดอีกแบบนึงนะพี่น้องไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้รู้เรื่องนะไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์แน่นอนเนาะคนจีนเนี่ยเป็นคนที่ เขาไม่ไม่มีความที่แบบว่าจะเหมือนคนไทยมีน้ำใจเหมือนคนไทยแน่นอนเนาะอย่างเหตุการณ์นี้ก็คือโดนไล่ออกกระทันหันไม่มีแจ้งล่วงหน้าก็โวยวายโวยวายได้อย่างเดียวเนาะอยู่แผ่นดินเขมรไม่ใช่ว่าจะได้ทำงานอยู่กับคนเขมรนะทำงานกับนายจ้างจีนเนาะพอนายจ้างจีน ไม่จ้างเนาะสุดท้ายก็โวยวายแต่สุดท้ายไม่เป็นผลนะครับเป็นไม่เป็นผลเพราะว่าคนจีนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยสร้างตึกสร้างอาคารเนี่ยอยู่ในเขมรเองนะ ก็ล้วนแต่เสียเงินให้รัฐบาลแล้วเสียเงินให้นักการเมืองท้องถิ่นอยู่แล้วเนาะไม่สามารถที่จะไปประท้วงได้ไม่สามารถที่จะไป พูดอะไรได้นะเพราะว่าไอ้ อย่าง เขมรเนี่ยนะพี่น้อง มัน บอกได้เลยว่าการที่เขาเนี่ย จะ เขาเรียกอะไรพี่น้องเขาจะพูดความจริงหรือว่านู่นนั่นนี่ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะพี่น้องเพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยเขาเด็ดขาดเนาะใครต่อต้านก็คือโดนนะพี่น้องใครต่อต้านก็คือโดน สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องก็สำหรับผู้ใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะพี่น้องแรงงานลาว Channel นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดี